พร้อมยังคะ
แชร์ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่ง
เริ่มเลยเหรอ
ใช่หนึ่ง
เออเริ่มแล้ว
สองสามสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะคะ เรากลับมาอีกครั้งนะคะกับ
ครับ
MissionInPOSSIBLE Live นะคะ วันนี้เป็น
อ่า
อี พี ที่
หกครับ
หก
อุ้ยชัดมาไม่เห็นแอบมองมือพลอยเลยอะนะ
ครับ
มองด้วยไฟโดยมองด้วยหางตา
คะ มา หางตาหางตาอย่างงี้ใช่ไหมนะคะ
เออ
วันนี้นะเรามาในหัวข้อเกี่ยวกับ Financial Vocab นะคะหรือว่า
อ่า
คำศัพท์ทางด้านการเงินสุดฮิตที่คนไทยมักเข้าใจผิด
อืม
อ่าคือพอได้ยินหนาหูมากเลยว่าแบบอันนี้มันคืออะไรเราจะโดนหลอกไหมนู่นนี่นั่นแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกัน
อืม อืม ครับ
อืม
เรามาแชร์กันก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บ
ใช่
เออใช่เดี๋ยวรอแฟนๆนิดนึงด้วย
นึงก่อนนะเดี๋ยวคนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับ อืม
ใช่แล้ว
นะคะ หรือว่ามีคำถามอยากรู้คำศัพท์อื่นๆคำไหนที่อาจจะไม่ได้มีในนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ ใช่
ก็สามารถคอมเมนต์มา
อ่า
ทำไม
ใต้ไลฟ์
คอมเมนต์มาได้
เข้า
ได้เลย
เลย
เข้าไม่ได้
อืม
เข้าได้
เดี๋ยวมาแอบส่องก่อนนะคะว่าแฟนๆเรามากันกี่คนแล้ว
มือถือต้องตัด
ดูสิ
มากันหกสิบคนแล้วนะคะ โอ้ยอดเรานี่ไม่
เยอะจริง
แหม
เคยน้อยเลยเอาจริง
อาทิตย์ที่เราเริ่มที่ร้อย
ๆจริง
อาทิตย์ที่แล้วเริ่มน้อย อาทิตย์นี้เริ่มที่หกสิบนะคะ
โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวเราไต่กันไปเรื่อยๆ
ว้าน้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีก
แย่จัง
เข้าไม่ได้
อืมอืมแอบฟังแอบฟังอืมนะคะใครมีคำถามอะไร
อืมเข้าไม่ได้เลย
อืม
คอมเมนต์มาได้ตลอดนะคะ
ครับ
ครับอืมแล้วก็พวกไลฟ์เก่าๆของเราก็คือสามารถไปดูได้ในเพจย้อนหลังได้เลยนะครับผมอืม
ใช่เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ของอันนี้เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เป็นลิงก์ไว้ให้นะครับห้า อี พี ก่อนหน้านี้
อืมนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
อ่ะ
มามามา เอาดีไหม
ไม่ได้จริงจัง
ได้ได้ได้
โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ขอดูด้วยสิ
อันนี้พี่พี่เจแชร์ยังคะ
ได้ปะ แชร์ไม่ได้ครับ
แชร์ไม่ได้ว้า
อ่ะ
เข้าเพจไม่ได้ตายละ
คุณไม่ได้ไปต่อนะคะ
เพจบล็อกผมไปแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เป็น top fan ไอ้ top fan ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่อาทิตย์อื่นเป็น top fan
ครับ
อาทิตย์นี้ top fail ครับผม
<laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันอีกครั้งดีกว่า แนะนำให้แบบแฟนๆจำแม่เลยเดินเจอก็ทักได้เลยอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
อ่ะชื่อทัศน์นะครับก็เป็นนักวางแผนการเงินของ Possible ครับ
ครับผมผมชื่อเจครับผมก็เป็นนักวางแผนการเงิน Possible เหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ชื่อพลอยนะคะ เจอกันทุกอาทิตย์นะคะ เป็นพิธีกรนะคะ
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ไม่รู้เบื่อหน้าเราสามคนหรือยังเนาะ
ครับ
ถ้าเบื่อไม่รู้
มาบ่อยสุดแล้วถ้าเบื่อก็กดไลค์ได้เลยนะครับเราจะได้รู้ว่าเบื่อครับ
อ่าหรือว่าถ้าเบื่อมากก็กดหัวใจนะคะ
กดเอ่
เออเป็นการตอกย้ำ
อ ถ้าไม่อยากดูแล้วกดแชร์
<laughs> เราจะได้ไม่ต้องดูคนเดียวใช่ปะ
<laughs> นะครับโอเคใช่ครับเออ
แบ่งคนอื่นเบื่อเราไปด้วยอย่างนี้
ถูกต้อง
ดีครับดี
ดี
นะคะ แล้วก็อย่างในหัวข้อวันนี้ที่มันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ทางด้านการเงินที่คนไทยส่วนใหญ่ใช้คำว่าคนไทยเลยนะคะ
อืม
มักเข้าใจผิด
อืม
หลายๆคำที่แบบเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แฟนเพจถามมาหรือว่าลูกค้าที่เราไปพบนะคะเขา
ครับ อืม ครับผม
อืม
ก็จะมีแบบพวกข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆมาตลอดเลย
ครับ อ่าฮะ
ครับ
แล้วเป็นคำที่ฮิตที่สุดตอนนี้ที่พอได้ยินมานะคำว่า passive income
อืมคำว่า
อ่า
อืม
passive income ถูกไหม
ใช่พอฟังแล้วมันรู้สึกว่าแบบยิ่งใหญ่มากเลยแต่พออยาก
อืม
อืม
ถามให้พี่ทัศน์แล้วก็พี่เจอธิบายนิดนึงดีกว่าว่า passive income จริงๆแล้วมันคืออะไรคะ
อืม ครับ ครับผมก็สำหรับคำแรกเลยนะครับว่า
อ่ะ
ค่ะ
passive income เรามาเริ่มกันก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยคือเข้าใจผิดครับคำนี้ยังไงบ้างนะครับคือ
ค่ะ อืม
หลายๆคนเข้าใจว่าคำว่า passive income อะคือว่าเรามีรายได้เข้ามาโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้ว
อ่า
อืม
นะครับผมคือนอนอยู่บ้านเฉยๆเลยนะครับตื่นขึ้นมาก็มีรายได้ที่เรียกว่าไอ้ passive income เนี่ยมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สบายและเกษียณตัว
อืม
อืม
เองได้แล้ววันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วใช้เงินไปเรื่อยๆแค่นั้นเลยอันนี้คือที่คนเข้าใจกัน
แบบหลับให้ได้เงิน
นะครับผม อ่าหลับหลับถูกต้อง
หมื่นตื่นให้ได้เงินแสนอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
ครับผมอืมใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำเนี้ยคือมันที่คนเขามีรายได้เข้ามาแล้วอ่ะเราก็ยังต้องดูแลรายได้ตรงนั้นที่เข้ามาอยู่ดีเราต้อง
ไหม ค่ะ
อืม
จัดการเงินตรงนั้นอยู่ดีนะครับผมคือ passive income มันเป็นแค่ตัวช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงเฉยๆให้เราเนี่ยเป็นเป็นทุ่นแรงต่อให้วันหนึ่งเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาแล้วเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ
active income นะครับพวกการทำงานเงินเดือนอะไรพวกเนี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็ยังมี passive income คอย support
อืม
นะครับผมแต่ว่าใครที่แบบไปหวังอย่างเดียวว่าให้ passive มีอย่างเดียวเราไม่ต้องมี active เลยเนี่ยคือมันอาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับอืม
อืม
แล้ว passive income มาจากไหนอะครับ
อื ม
เออ
passive income มันก็มาได้จากหลายที่เนาะหลายๆคนอาจจะ
อ่า
เช่นเช่นอ่า
จากหลายๆแหล่งแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคือบางคนอ่ะอย่างพวกอ่าเป็นนักลงทุนอสังหานะ
อ่า
อ่า
ครับเขาก็จะไป
อ่า
ค่ะ
ลงทุนหาคอนโดใหม่ๆตรงไหนเกิดขึ้นตรงไหนบ้างก็ไปซื้อแล้วก็ปล่อยเช่า
อ่า
อ่ะไอ้ตรงค่าเช่าที่เข้านั่นแหละเขาเรียกว่า
อืม
passive income
อืม
เพราะว่าต่อให้เราไม่ต้องทำอะไรเราไม่ต้องเดินเข้าไปคอนโดทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังมีค่าเช่าเข้ามาทุกเดือน
อ่
อ่า
นะครับหรือเป็นนักลงทุนในหุ้นในลงกองทุนเขาไปลงทุนพวกเนี้ยเขาก็จะได้รับ
า
income ที่เรียกว่าเงินปันผลนะครับผมตรงนี้ก็เป็น passive เหมือนกันเพราะว่าต่อให้เขาไม่ทำอะไรเขาถือหุ้นนั้นไว้เฉยๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ยังมีเงินปันผลมาให้เขาอย่างสม่ำเสมอ
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ
อืม
passive income นะครับอืม
ก็เหมือนแบบว่า มันก็จะใช้คำว่าอยู่เฉยๆแล้วได้เงินมันก็ใช่แหละแต่คือมันก็ต้องมี
อ่า
ไม่ถูกซะทีเดียว
การวางแผน
ใช่ครับ
ใช่ไหมอย่าง
อ่า
อืม
ดีว่าเอออย่างที่พี่พี่บอกด้วยแล้วก็แบบหลายๆท่านเคยได้ยินด้วยใช่ไหมว่าถ้า
อืมครับ ถูกต้อง
จะไปครอบครองสินทรัพย์อะไรไม่ควรก่อหนี้ก่อน
อืม
ถูกต้องใช่ครับอืม
เพื่อมารับเป็น passive income ตรงนี้ใช่ไหม
เขาบอกไว้ว่าเราไม่ใช่ว่าบอกว่าอยากมี passive income เราก็เลยไปกู้คอนโดไปกู้เงินไปกู้เงินไป
อืม ไปลง
ลงทุนคอนโดเลยปล่อยเช่าแล้วบอกเนี่ยฉันมี
อ่า
passive แล้วไม่ต้องทำงานแล้วสบายอ้าวแล้วหนี้คุณล่ะ
อืม อ่
อืม
ทำยังไงถูกไหม
า ใช่
อ่า
ครับผมอืม
นะคะนี่คือเป็นข้อคิดอันนึงเนาะว่าอย่าเริ่มสร้าง
อ่ะใช่ครับ
asset ด้วยหนี้ สิน
อืม
อ่า
นะคะ
อีกอย่างคือว่าบอกว่าเป็น
อ่ะ
passive ก็จริงแหละสมมติคอนโดปล่อยเช่าแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูแลดีเนาะ
ค่ะ
ถูก
ใช่
เราก็ไม่ได้แบบซื้อมาแล้วไม่ไปดูดำดูดีแล้วก็รอรับเงินอย่างเดียวถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่
เพราะถ้าเกิดคนเช่าทำทรัพย์สินเราเสียหายหรือ
อืม อืม
ค่ะ
ของมันเสื่อมสภาพอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ต้องไปดูแลไปเปลี่ยน
ค่ะ
ใช่
อืม
ไปซ่อมอยู่ดี
ถูกต้องมันก็ยังมีค่า maintenance ค่าอะไรอีก
ใช่
ค่าส่วนกลางค่า
นะครับอืม
ใช่
นู่นนี่นั่น
ถูกต้องครับอืม
สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ passive ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ทุกคนคิดหรอกว่ามันจะสบายขนาดนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ ผมว่านะมันคือ ideal เลยนะ
ใช่
มันคือ ideal เฉยๆอ่ะมันมันยากมากที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับอืม
ใช่ จริงต้องจริงอันนี้นึกออกอันหนึงเล่าถึงเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
สมัยที่แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมแบบสาวๆหนุ่มๆเลยนะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเงินฝากประเทศไทยมันสองหลักถูกไหมสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ใช่
คือคนเมื่อก่อนที่มีเงินฝากในแบงก์สิบล้านนี่คือได้ดอกเบี้ยประมาณปีละล้านกว่าถูกไหมก็คือตีว่าเดือนละแสนแล้วนะ
อืม
ครับ
อืม
เมื่อก่อนอันนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
passive income ได้ถูกไหมมันได้
อืม
ค่ะ
ชัวร์เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรด้วย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องลงทุนใดๆแค่ฝากเงินอย่าง
ฝากเงินอย่างเดียวคือ
ถูกต้อง
เดียวอ่าเพียวๆ
จบเลย
อืม
นี่คือ passive ของจริงแต่ปัญหามันคือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไง
เลย ค่ะ อืม
พอมีต้มยำกุ้งเข้ามาปุ๊บดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเล่ดินลงมาเรื่อยจนตอนนี้เท่าไหร่ครับศูนย์จุดแล้วอ่ะมันไม่ถึง
อืม อืม
จุดแบบ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำใช่เพราะนั้นไอสิ่งที่เคยเป็น
นิดหน่อยน้อยมาก
passive income สมัยก่อนอ่ะตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะ
อืม
อย่างที่บอกครับมันไม่ได้ไม่มีอะไรอยู่จีรังยั่งยืนแหละ
ค่ะ อ่า
อะไรที่เราคิดว่ามันเป็น passive ตอนนี้อนาคตอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืมครับ
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องแบบคอยหมั่นตรวจเช็คทรัพย์สินเราดีๆครับว่ามันยังสร้าง passive ให้เราอ่ะได้จริงหรือเปล่าและเพียงพอจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
อืมนะคะก็คือต้องหมั่นวางแผนแล้วก็ดูแลตัวเอง
เนาะ
ถูกต้องใช่
ใช่ครับ
เรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับอืมครับผม
แล้วก็พอพอมีคำว่า passive income อะแต่ส่วนใหญ่จากคำว่า passive income อะพอจะได้หลายๆพอจะได้ยินหลายๆคนเขาจะพูดกันว่าไปทำเหมือนไปลงทุนอสังหาอย่าง
อืม
อืมอืม
ที่พี่เจบอกใช่ปะ
ครับ
มีไปซื้อคอนโดปล่อยเช่าแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่
อืม
อืม
แต่ละแห่งอย่างเงี้ย
อืม
มันจะคล้ายๆเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่ไหมคะ
อ่า
อืม
อ่าคำนี้พอแบบหลายๆคนแบบโดนหลอกฉันโดนหลอกหรือ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆมันคือยังไงอะคะคำว่าแชร์ลูกโซ่คำนี้
คือแชร์ลูกโซ่อะครับจริงๆ
อืม
อืม
มันก็เรียกว่าธุรกิจดีไหมก็ถือว่าเป็นธุรกิจแบบหนึ่งแหละเนาะที่เขาอะครับพยายามชักชวนคนเข้ามา
อืมค่ะ
เพื่อมาลงทุนอะไรบางอย่างซึ่ง
อืม
ซึ่งเขาอาจจะบอกมาเช่นอาจสมมติว่าลงทุนใน
ค่ะ
อสังหาต่างประเทศนะหรือลงทุนในอะไรสักอย่างแหละที่มันดูดูดีอะดูดูน่าเชื่อถือแหละ
อ่า
อืม
ลงทุนในบริษัทต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาใช้คำว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศดูแบบว่าเอ้ย
ใช่
ใช่ให้มันดูแบบเฮ้ยอินเตอร์อะไรอย่างงี้เนาะ
เท่อะ เออ
ซึ่งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการทำอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเงินเรามาเนาะเพราะเราต้องเสียค่าสมัครกับเขาหรือหรือค่าเงินลงทุนแลกเริ่มกับเขา
อ่า แบบเปิด member อย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วเขาก็เขาจะเอาเงินนั่นแหละมาคืนเราหรือจะเอาเงินคนต่อๆไปอ่ะมาคืนเราซึ่งส่วน
ใช่ อืม
อืม
ใหญ่อ่ะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาจะการันตีนะว่าคุณอ่ะจะได้เงินคืนประมาณเดือนละ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การันตีเลยสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน
อืม อืม
ซึ่งตอนแรกเขาก็ให้จริงๆนะเท่าที่เจอมา
อืม
อืมใช่หลายๆเคส
พอให้จริงปุ๊บใช่ไหมผ่านไปสักสองสามคนมันก็จะเกิดการบอกต่อถูกไหมของมันดีจริงนี่
อืม
ลงไปแสนหนึ่งได้กลับมาเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยใครๆก็
อืม
อืม
อยากได้
อืม
ก็บอกเพื่อนไปอ่ะเพื่อนคนนี้เฮ้ยก็ได้จริงอ่ะก็บอกเพื่อนอีกคนเอาก็ได้จริงก็บอกต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆจน
อืม
อืม
จนถึงวันหนึ่งครับมันก็ต้องมีสุดปลายโซ่เนาะเพราะมันคือแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
เนาะสุดปลายโซ่คือคนสุดท้ายที่เข้ามาอย่างเงี้ย ไม่ได้เงินแล้ว
อืม
หมุนเงินไม่ทัน
ใช่เขาเรียกว่าหมุนเงินไม่ทันคือเขาไม่รู้จะเอาเงินจากใครมาให้คนนี้แล้วอ่ะ
หมุนเงินไม่ทันอืม
อืม
เพราะไม่มีคนต่อไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะ
อืม
มารู้ตัวอีกทีว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันโดนอยู่เนี่ยคือมันโดนหลอก
อืม
อืม
คือเอาเงินไปลงทุนไปเราไม่ได้อย่างที่คิดเอาไว้
ใช่
นะครับซึ่งซาโชจริงๆเนี่ยเขาใช้หลายวิธีการมากเลยในการแบบเชื้อเชิญคนให้มาลงทุนกับเขาซึ่งต้องบอกว่าเขาเก่ง
อืม ใช่ครับมีการโน้มน้าวเยอะหรือว่าแบบหลอกว่าพาไปต่างประเทศ
อ่า
อ่า
นะครับมีเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยคือเคสจริงเลยที่เคยเกิดขึ้นผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นแชร์ลูกโซ่เหมือนกันคือ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลอกว่าจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พาไปจริงๆนะแต่ว่า
อ่า
อืม
พาไปแบบห้าหกครั้งแรกให้คนเขาไปบอกต่อกันก่อน
ค่ะ
อ่า
ไปกระจายข่าวกันก่อนนะครับพอคนเริ่มมาเยอะๆเชื่อกันเยอะๆพอมาลงทุนกับเขาบอกว่าเอ้ยอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็พาไปถึงสนามบิน
อืม
อืม
สุวรรณภูมินั่นแหละแล้วเขาก็ไม่มาเขาหาย
อ่า
อ่า
ไปเลยแต่คนก็ไปติดอยู่ที่สุวรรณภูมิกันเยอะมากก็แบบงงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
หรือหลายสิบคนเลยมั้ง
แบบโดนเทตรงนั้นเลย
ถูกต้องโอ้โหเป็นร้อยเป็นร้อย
เหมือนคุ้นๆอยู่ เคยออกข่าวด้วย
โห
อืมอันนี้คือข่าวใหญ่มากเขารวบรวมแล้วมูลค่าห้าสิบล้านอะที่โกง
จำได้อยู่
อืม
ไป
ใช่
อืม
สุดยอด
อืม
นะครับอืมเพราะว่า
มาก
ก็คือ
ใช่คือเขาก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งนะที่เขาหลอกคนมาได้
เขาประสบความสำเร็จของเขา
ใช่
แต่ไป
นะคะ
เออ
ทางที่ผิดนิดนึง
ถูกต้องมันก็ไม่มันก็ผิดทางไปนิดนึงนะครับอืม
อืม นะคะก็ถ้าใครมาพูดให้ฟังว่าลงทุนต่างประเทศลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ดอกเบี้ยเยอะๆอาจจะต้องแบบเอะใจเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงหรือถ้าไม่มั่นใจก็ลองมาถามกับทางเราได้
ใช่ อืม อืม ใช่
ใช่ครับ
เราก็จะช่วยหาให้ว่าธุรกิจเขาจริงๆอ่ะเขาทำอะไรนะคะ
ครับ ช่วยดูได้
ใช่
ก็ช่วยหาทุนให้ด้วย
เพราะว่าส่วนใหญ่คำพวกเนี้ยมันจะมาคำแบบคำสวยหรูอะ
อืม
ใช่
เหมือนที่ทัดบอกไปเนาะการันตีผลตอบแทนนะครับ
เออ
อืม
ลงทุนต่างประเทศพาไป
เออ
ค่ะ
เที่ยวต่างประเทศ
อืม
เออ
อะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นคำที่แบบ มัน bias ไปแล้วว่าแบบเอ้ยมันดีอยู่แล้วอะ
เออ
เออ
เนาะนะครับอืม
รุ่นก่อนๆเขาก็ได้กันแล้วทำไม
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่
ฉันจะไม่ได้
ใช่ใช่
อันนี้
อย่าง
ครับ
คือตัวหลักเลยที่ให้
เงี้ย
ใช่
ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จ
คนอื่นเขาก็ได้กันเออ
อ่ะ
ใช่ไอ้คำว่าแบบใครๆก็ได้เนี่ย
อืม อืม อืม
แต่เราอาจจะไม่ได้ไง
ใช่ ถูกต้องครับอืม
นะคะแต่ว่าการลงทุนต่างประเทศอ่ะที่อีกคำหนึ่งยอดฮิตเลย
อ่า
คำว่า forex ค่ะ
อืม
อ่าคำนี้หลายๆ
อ่า
ครับ
คนก็แบบว่า
อืม
ฉันถามว่าลงทุนอะไรกันอยู่แบบวางแผนการเงินยังไงลงทุน
อืม อืม
forex ผลตอบแทนดีมาก
อืม
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่า
ครับ อืม
forex อันเนี้ยอยากให้พี่ๆอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าธุรกิจประมาณนี้มันคืออะไร
อืมครับ อ๋อคือคำว่า forex จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจเนาะคือมันมันจะเป็นเหมือนกับว่าจริงๆมันย่อมาจากว่า foreign exchange นะครับผม forex คือมันเป็นตลาดตลาดซื้อขายนี่แหละเหมือนตลาดหุ้นแต่เป็นตลาดซื้อขายสินค้าคือเงินตราต่างประเทศนะครับผม
อืมค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็หน้าที่ของนักลงทุนเลยก็คือแค่เข้าไปเหมือนกับคล้ายๆเก็งกำไรแหละไปดูว่าค่าเงินเนี่ยเทียบอันนี้กับอันนี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะอ่อนขึ้นหรือมันจะแข็งลงค่าเงินไหนจะจะแพง
อ่า
อืม
ขึ้นจะลดลงเราก็เข้าไปซื้อค่าเงินนั้นหรือเรามองว่าอันไหนจะถูกอะไรเงี้ยเราก็ขายอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อ่า อืม
อืม
มันส่วนใหญ่เขาจะจับค่าเงินคู่ๆอย่างแบบอ่ะอย่างเป็นแบบพวกยูโรต่อ ยู เอส ดอลลาร์อะไรเงี้ยหรือว่าเป็น
อ่า
อืม
แบบอ่ะ ยู เอส ดอลลาร์กับ Japanese yen อะไรพวกเนี้ยเขาจะมาเป็น
อ่า
อืม
คู่กันนะครับผมอันเนี้ยคือมันเป็นหลักจริงๆของการลงทุนแบบ
อืม ค่ะ
เรื่องเรื่องของ foreign exchange นะครับผมเรื่องเรื่อง forex แต่ว่าที่คนเข้าใจผิดจริงๆอ่ะคือมันกลายเป็นว่ามันเป็นธุรกิจ
อืม
เขามาบอกว่า คือความจริงพวกเนี้ยเขาจะมีตัวเหมือนกับเป็นอัลกอริทึมเหมือนเป็นโปรแกรมอะเอามาช่วยดูพวกนี้เพราะว่าตลาดเงินตราพวกเนี้ยมันเปิด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมครับเขาก็จะมาหลอกนักลงทุนพวกเนี้ยว่าเอ้ยคุณไม่ต้องดูเองเดี๋ยว
ค่ะ
อ่ามีโปรแกรม
จ่ายแค่ค่าสมาชิกเออเราเรามี
ใช่
อืม
โปรแกรมเดี๋ยวเอาเงินมาเอาเงินสมาชิกมาเดี๋ยวเอาไปลงให้เลย
อืม
อ่า
เนี่ยการันการันคำเดิมเลยการันตีเลยเขาได้กันเนี่ยดู
อืม อืม
อ่า
transaction ดูบัญชีดิน่าจะเคยเห็นหลายคนนะ
อืมอืม
เออ
ในรูปลงมากำไร
อืมใช่ใช่
ใช่ใช่
เงินโอนเข้าสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ย
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้แล้วเนี่ยเออก็จ่ายแค่ค่าสมาชิกมานะครับผมเออเดี๋ยวไปลงพวก
อืม
forex ให้
แล้วก็
อ่า
เออ
มีคนดูแลให้อย่างดี
ซึ่งซึ่งก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่อยู่ดี
ถูกต้อง ใช่สุดท้ายคือมันคือกลับไปคือในเรื่องที่คนเข้าใจผิดคำว่า
อ่า
forex เนี่ยคือมันเป็นลิงก์กับแชร์ลูกโซ่
ใช่
อืม
นะครับอืม
เพราะคนมักใช้คำนี้แหละในการหลอกให้คนมาลงทุนกับเขา
เออใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่บอกว่าผมทำแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็ไม่มีใครฟังแต่เขาบอกผมเอาเงินไปลง forex ให้แบบ
อืม
อ่า
คือบางคน forex คืออะไรวะเฮ้ยแต่แม่งดีแน่เลย
เออ
มาชื่อมันดูแบบเออเก๋ๆ
บางคนใช่ดู
ใช่ใช่
อย่างงี้ด้วย
ดูต่างประเทศอ่ะเออ
ดูดีดูดี
ถูกไหมค่าเงินต่างประเทศค่าเงินอเมริกาโอ้โหอเมริกาต้องดีแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืมนะครับนั่นเองนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ
นะคะ อืม
อืม
นะคะก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ
อืม
forex ถ้าคนเป็นจริงมันก็คือดีแหละใช่ไหมเป็นการ
ดีมากดีมาก
ใช่
หาเป็นเหมือนกำไรการ
ใช่ครับก็
ซื้อขายเงินตรานู่น
ถูก
ใช่
นี่นั่นอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ต้อง มีคนรู้จักที่เป็นจริงๆแล้วเขาก็ทุ่มเวลาให้กับเนี้ยจริงๆเขาก็ได้กำไรเยอะเยอะมาก
อืม อืม
เยอะเยอะแบบเยอะจริงๆแหละครับเออแต่ว่ามันน้อยคนที่เขาจะทำแบบนั้นได้นะครับ
อ่า น้อยมากน้อยมาก
นะคะแล้วมันก็
อืมเพราะว่ามันมี factor หลายๆอย่างอะเนาะที่ที่เรา
อืม
ควบคุมไม่ได้
ควบคุมไม่ได้อะเออที่มันจะมาส่งผลต่อเงิน
อ่า ค่ะ
อย่างเงิน ยู เอส ดอลลาร์มันมี factor อะไรบ้างที่เราสามารถควบคุมได้น้องพลอยถูกไหม
อืมใช่
น้อยมาก
เออมันน้อย
ใช่
ใช่
อะครับแค่ประธานาธิบดีเขาเราก็ไม่รู้จะไปควบคุมอะไรเขาได้แล้ว
ใช่แค่เขาทวิตเตอร์ทีนึงเดี๋ยวค่าเงินก็อ่อนเดี๋ยวก็
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
แข็งแล้ว
ทวิ
อันนี้เรื่อง
เออ
ตเตอร์ครั้งเดียวนี่เอฟเฟกต์ทั้งโลกนะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้พลอยไม่ยุ่งนะคะให้พี่เขาเจอ
<laughs>
เออแล้วเขาทำทวิตเตอร์ตอนกลางวันแต่เราหลับอยู่อ่ะ
กัน อ่า
ใช่เรา
เราก็
เห็น
ตื่นมาคือแบบเออไม่รู้ตัวแล้วอะ
ขาดทุนแบบเออไม่รู้เรื่องแล้วนะถูกไหมเอออันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังนั่นเองนะครับมันมีความเสี่ยงไม่ได้บอกว่าห้ามไปลงทุนแต่ว่ามันมี
ใช่ ใช่แต่ความเสี่ยง
อืม
ความเสี่ยง
มันเยอะมากจริงๆ
ใช่
อืม
คุณก็ต้องมีเวลาให้มันเยอะเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ใช่นะคะก็อยู่ในเป็นเหมือนเป็นจริตการลงทุนของ
เนาะ
ถูกต้องใช่
แต่ละคนไม่เหมือน
ใช่
ครับ
กันใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็น
อืม
passive income ต้องมีการวางแผนที่ดี
อืม
อืม
หรือว่าจะแบบ
ครับ
แชร์ลูกโซ่แต่ถ้าเขาวางแผนดีๆหรือว่ามันเป็นธุรกิจจริงๆดีๆที่ไม่ได้แบบว่ามาการมีการมาหลอกกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
มันก็คงดีเหมือนกัน
อ่า
ครับ
รวมถึง forex ด้วยนะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเริ่มจากการวางแผนการเงินที่ดีก่อน
อืม
อืม
ถูกไหมคะหลายๆคนก็งงว่าการวางแผนการเงินคืออะไร
อืม
ใช่แบบว่าประกันหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
อ่า
หลายๆคนจะได้แบบฉันเป็นนักวางแผนการเงินอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบว่าทำไมทางธนาคารก็พูดว่าวางแผนการเงินหลายๆที่ก็พูดไปหมดเลยอยากให้พี่ๆอธิบายให้แบบให้เฉียบอีกนิดนึงว่าอ่าจริงๆอ่ะมัน
อืม อืมให้เฉียบ
เออ
คือยังไง
อืม
ครับก็วางแผนการเงินนะครับจริงๆก็คือเป็นการวางแผนทุกอย่างแหละที่เกี่ยวกับเงินในชีวิตของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะคนเราตั้งแต่เกิดจนตายเลยอะครับ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับเงินหมดนะครับเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าชีวิตของเราทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
อืม อืม
อ๋อไม่ว่าจะเป็น อ่าเรื่องอะไรตั้งแต่เกิดตอนเราเรียนอย่างเงี้ยตอนเราทำงานทุกอย่างใช้เงินหมดเลยการเกษียณก็ใช้เงิน
อืม อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินจริงๆอะครับอ่ามันเป็นทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนนะอันนี้ทุกคนอาจจะคุ้นเคยแล้วหรือเป็นประกันอย่างที่พลอยบอก
ค่ะ ค่ะ
เนาะเราวางแผนการเงินได้กับเรื่องอะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วกลัวมันจะหายไป
อืม
นะเช่นเงินการควบคุมค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมรายรับรายจ่ายเนาะสิ่งที่มีอยู่แล้วกลัวจะหายไป
ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่มีเงินอยู่แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้เงินมันหายไปเช่นเกิดอุบัติเหตุ
อืม อืม
เข้าโรงพยาบาลรถชนบ้านไฟไหม้พวกนี้ทั้งหมดเลยก็คืออาจตอบโจทย์ด้วยประกันถูกไหมก็จะเป็นการวางแผนการเงินด้านประกันส่วนว่าเรามีทรัพย์สินแต่อยากให้มันเพิ่มขึ้นอีกเราวางแผนการเงินยังไงก็คือเรื่องการลงทุน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอบโจทย์ก็จะเป็นพวกสินค้าการลงทุนต่างๆหรือบางทีอาจจะเป็นมีอยู่แล้วแล้วอยากแล้วต้องให้คนอื่นหรืออยากจะให้คนอื่นก็จะเป็นในเรื่องการวางแผนด้านภาษีต้องให้รัฐบาลเนาะหรือมีอยู่แล้วต้องให้คนอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องการส่งต่อทรัพย์สินหรือทำพินัยกรรมทำมรดก
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อืม มรดก
พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเห็นไหมมันเกี่ยวกับเงินหมดเลยทั้งช่วงชีวิตเนาะแม้แต่ตอนเราตายก็ต้องมาคิดอีกว่าตายแล้วจะแต่งงานศพแบบไหนมันก็คือเงินอีก
อืม ค่ะ
คือทุกอย่างมันคือเงินหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับการวางแผนการเงินเนี่ยคือการที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราต้องมีอะไรบ้างแล้วเราก็ให้คิดว่าแต่ละเป้าหมายของเราอะครับเราจะมีการวางแผนยังไงเพื่อให้มันถึงเป้าหมายตามที่เราต้องการเอาไว้
อืม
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 นี่คือการวางแผนการเงิน
ครับอืม
ก็คือการวางแผนการเงินมันอาจจะเป็น specialist ในบางส่วนหรือว่าแบบองค์รวมก็ได้
อ่าก็ได้ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าอีกคำหนึ่งก็คือการวางแผนการเงินวางแผนโดย เอฟ เอ ไอ เอฟ เอ
อืม
อ่า
อ่าอันนี้ก็ได้ยินบ่อยนะคะ
ครับ อืม
เอฟ เอ กับ ไอ เอฟ เอแตกต่างกัน
คืออะไรถูกไหม
อ่า
ยังไง
ต่างกัน
คืออะไร
ใช่แล้ว
ยังไง
ด้วย
คืออะไรด้วย
อ่า เอฟ เอ ก่อนเลยละกันมันย่อมาจาก
ค่ะ
Financial Advisor นะครับผมก็คือเหมือนที่ปรึกษาทางการเงินนะครับที่คอยแนะนำในเรื่องของวางแผนการเงินอันนี้เนี่ยเราพูดใน
ค่ะ อืม
field ของเรื่องอ่าวางแผนการเงิน
อ่า
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอีกหลาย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  advisor เลยแต่ถ้าเป็นด้าน
ค่ะ
corporate พวกเนี้ยก็เป็น advisor ด้านด้านบริษัทไปนะครับผมก็อาจจะใช้คำนี้เหมือนกันแต่ว่าก็จะคนละสายกันนะครับอ่ะ
อ่า
อืม
อย่าง เอฟ เอ ในสายวางแผนการเงินเนี่ยก็คือเขาจะเป็นที่ปรึกษานั่นแหละนะครับคอยแนะนำในเรื่องของการวางแผนการเงินให้เราแต่
ค่ะ อืม
อืม
ว่าพอมีคำว่า ไอ เอฟ เอ เนี่ยมันคือ Independent
อืม อื
Financial Advisor นะครับผมโดย
ม ค่ะ
เอฟ เอ ปกติอะครับเขาจะต้องมีสังกัดถูกไหมเขาต้องอยู่
ค่ะ อ่า
ธนาคารอยู่บริษัทหลักทรัพย์อะไรพวกเนี้ยนะครับหรืออยู่ตามบริษัทประกันนะครับผมอ่าเขาก็จะมีสินค้าที่เป็นของบริษัทเขาเนี่ยคอยเสิร์ฟให้ลูกค้าถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
Independent เอฟ เอ เนี่ยนะครับเราก็จะเป็นเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นอิสระอะเราก็ไม่ได้ขึ้นตรงขึ้นตรงกับใครแต่เราก็แค่ไปหา
ค่ะ อืม
partner มาจอยกันเฉยๆเรา
อืม
เออมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปไม่ได้บอกว่าไหนดีกว่ากันนะ
อืม
เออแต่อย่าง ไอ เอฟ เอ เราก็จะข้อดีของเราก็คืออ่ะเราสามารถ เป็นตัวกลางอ่ามีความเป็นกลางในการเลือกสินค้าการเงินให้กับลูกค้า
อืม
อืม
โดยที่ไม่ไม่ bias ว่าแบบเออต้องเอาสินค้าของบริษัทเรานะไปตอบโจทย์อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
เอฟ เอ ที่เขาสังกัดกับพวกบริษัทหรือแบงก์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญใน
ต่าง
Product นั้นๆโดยเฉพาะถูกไหมอย่าง
ๆอืม
เอฟ เอ สังกัดบริษัทประกันอะเรื่องประกันก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรยังไงเขา
ค่ะ เฉียบแน่นอน
รู้ละเอียดเขาเฉียบแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอย่างสังกัดบริษัทหลักทรัพย์ในเรื่องของกองทุนเรื่องหุ้นเนี่ยเขาก็สามารถแบบอ่ามีมีสินค้าของตัวหลักทรัพย์เขาอะมาแนะนำลูกค้าอยู่แล้วนะครับอืม
อ่า อ่า
อืมนะคะก็
ครับผม
อาจจะขึ้นอยู่กับว่าดูแลในส่วนไหนใช่
อ่ะใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหมคะแต่ว่าอย่างของบริษัทเราก็เป็นไอ
อืม อืม
เอฟ เอ
ของเราเป็น ไอ
อ่า
ใช่ไหมคะเป็นอิสระที่สามารถวางแผนได้
เอฟเอถูกต้อง ใช่ครับ
ใช่แนะนำ
ทุกๆสินค้า
ใช่
ได้ได้ทุกที่
ทางการเงิน
ใช่ครับอืม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็วิชาชีพของเรานักวางแผนการเงินคุณวุฒิ
อืม
ซี เอฟ พี
อ่าได้ยินมาตั้งแต่
อ่ะ
อี พี แรกแล้ว
ใช่คือ ซี เอฟ พี อ่ะ
อืม
แน่ๆบริษัทเราเป็นแน่ๆแหละ
ครับ
แต่ว่าซี
ครับ
เอฟ เอ ซี พี เอ อ่ะอยากให้พี่ๆอธิบายให้ฟังอีกนิดนึง
อืม
ครับ
ว่าแตกต่างกันยังไงเพราะว่าพลอยเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วอ่ะ
อืม
จะได้ยินคำนี้อยู่บ่อย
อืม
อืม
ครับ
ก็ ซี เอฟ พีคือเอางานที่เราทำก่อนงานที่เราทำเนี่ยวุฒิที่เราอยากจะมีกันเนี่ยคือ
ๆค่ะ อืม
ซีเอฟ
อ่า
พีคือ
ค่ะ
Certified Financial Planner นะครับอันนี้ก็แปลตรงตัวก็คือว่าเป็นนักวางแผนการเงินที่ได้รับการรับรอง
ค่ะ อืม
รับรองจากใครล่ะก็รับรองจากประเทศอเมริกานะครับ
อืม
ถ้ารับรองจากอเมริกาก็อารมณ์แบบก็เหมือนทั่วโลกแล้วแหละมันค่อนข้างจะเป็นสากลแล้ว
อ่าถูกต้องใช่ครับเป็นสากล
เนาะหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือว่าการวางแผนการเงินส่วนบุคคล
อืม
เนาะส่วนบุคคลเป็นหลักนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราทำอะไรบ้างก็คือตั้งแต่เกิดจนตายแล้วแหละวางแผนการเงินเนาะแต่เมื่อก่อนนะครับอันนี้มันเพิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อประมาณแบบสิบปีไม่เกิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เนาะเมื่อก่อนเนี่ยพอพูดไปคนอาจจะเข้าใจว่าเป็น ซี พี เอฟ
อ่ะ
โอ้ย
เวลาคุยกับเพื่อนคนได้ยินเยอะ
ซื้อไข่ไข่ไข่ไก่ตีปีกเลย
เออกลายเป็นหุ้น ซี พี เอฟ เฉยเลยแต่จริง
ไม่ได้เชียร์หุ้นนะไม่
อ่า
ไม่ใช่
ได้เชียร์ไม่ได้เชียร์
ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้คือ
ครับไม่เกี่ยวกัน
ซี เอฟ พี ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ซีพีเอฟ ต่อมาเป็นซี
อืม
เอฟ เอ นะครับ ซี เอฟ เอ เนี่ยย่อมาจาก Chartered Financial Analyst นะครับหมายความว่าเป็นนักวิเคราะห์นะครับเป็นนักวิเคราะห์เป็น
อืม ค่ะ
license ของนักวิเคราะห์ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์อะไรกันเขาวิเคราะห์พวกหลักทรัพย์
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นกองทุน
ค่ะ
หรือหลักทรัพย์ต่างๆครับอันนี้เป็นหน้าที่เขาหรือเขาอาจจะไปเป็น
ค่ะ
Fund Manager หรือผู้จัดการกองทุนตามกองทุนต่างๆที่เราเคยซื้อก็ได้พวกนี้ต้องมีวุฒิ
อืม ครับ
ซี เอฟ เอ ทั้งหมดเพราะเขาต้องมีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับหลักทรัพย์ตัวนั้นๆหรือสภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
เขาถึงจะเลือก
อืม
pick ออกมาครับเพื่อเอามาทำเป็นกองทุนหรือเลือก pick ออกมาเพื่อเชียร์
อ่ะ
อืม
อย่างที่เราเคยเห็นพวกบทวิเคราะห์หุ้นนะครับเขาจะบอกเลยหุ้นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ควรซื้อที่ราคาเท่าไหร่อ่าขายที่ราคาเท่าไหร่
อ่า
อืม
อ่า
อันนี้คือต้องเป็นนักวิเคราะห์คือต้องมีวุฒิพวกนี้แหละเขาถึงสามารถทำพวกนี้ได้
ต้อง ใช่ครับ
อันนี้คือ ซี เอฟ เอ
อืม
อ่าถูกต้อง
เนาะ
แล้วก็ ซี พี เอ ค่ะ
ซี พี เอ สุดท้าย
ส่วน ซี พี เอ เนี่ยคือ uh, Certified Professional Accountant นะครับก็คือว่าเป็น
อืม
อ่านักบัญชีนะ accountant คือนักบัญชีเนาะหน้าที่ของเขาอะครับก็คือว่าเป็นคนที่เซ็นรับรองงบงบที่ว่าเนี่ยเป็นงบของบริษัทต่างๆสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งถูกไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
เราเข้าไปในเว็บตลาดหลักทรัพย์เราสามารถเข้าไปดูงบของงบการเงินเนี่ยครับของบริษัทนั้นๆได้ถ้าเราเข้าไปดูงบการเงินเนี่ยครับเข้าไปหน้าสุดท้ายเลยจะมีลายเซ็นอยู่ลายเซ็นหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่ตรวจรับรองงบนี้ว่างบเนี้ยถูกต้องอันนี้แหละครับคือ
ค่ะ
ซี พี เอ ต้องเป็นคนเซ็นคือเขาต้องได้
อืม
cert นี้มาก่อนได้ลายเซ็นนี้มาก่อนเขาถึงสามารถเซ็นได้ซึ่งหน้าที่ของเขาอะครับเวลาเซ็นเนี่ยเขาไม่ใช่อยู่ดีก็เซ็นได้
ค่ะ
เขาดูนะครับว่าไอ้งบอันนั้นเนี่ยมันถูกต้องตามหลักบัญชีของประเทศไทยหรือเปล่า
อื
อืม
เพราะการลงบัญชีของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันประเทศไทยก็มีหลักการของประเทศไทย
ม อืม
ใช่
ค่ะ
เขาก็จะคอยบอกครับว่าประเทศเนี้ยต้องลงยังไงบ้าง
ค่ะ
ซี พี เอ ต้องรู้ทั้งหมด
อืม
แล้วต้องเช็คครับว่าบริษัทนั้นน่ะส่งงบมาให้ถูกหรือเปล่าเขาต้องเช็คอีกทีเพื่อให้มันถูก
อืม อืม
ใช่
แล้วเซ็น
อืม
พอเซ็นเสร็จปุ๊บบริษัทนั้นถึงสามารถ public ตัวงบอันนั้นออกสู่สาธารณะได้
เพราะยิ่งเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยคืองบการเงินมีผลต่อนักลงทุน
ค่ะ
สำคัญมากๆ
มากๆถูกต้อง
อืม
เพราะงบเพราะนักลงทุนต้องดูงบในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อหุ้นตัวนี้
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นบริษัทก็ต้องย่อมอยากทำให้งบการเงินตัวเองออกมาดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาคอยตรวจสอบหรือเป็นตัวแบบคอยเชื่อมให้เนี่ยว่ามันถูกจริงเออมันดีแต่มันถูกจริงเนี่ยก็คือผู้ตรวจสอบเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับ
ซี พี เอนะครับอืม
นะคะก็คือค่ะ
ซึ่งซี พี เอ ก็ต้องทำให้ถูกต้องแหละเพราะถ้าเกิดทำผิดเขาก็จะมีความผิดทางกฎหมายด้วยเช่นกัน
อืม ใช่
อืม
ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน
อืม
เนาะการทำอาชีพนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง
นะคะ
ซี เอฟ พี ซี เอฟเอ
C แล้วก็ซีพี
กับซี พี เออ่ะทวนใหม่
เอ
ซี เอฟ พี คือวางแผนการเงินองค์รวม
อ่า
อืมถูกต้อง
ทั้งหมดของบุคคล
ใช่นะคะเป็นนัก
ครับ
ซีเอฟเอคือวิเคราะห์
วางแผน วิเคราะห์อืม
วิเคราะห์เศรษฐกิจวิเคราะห์หุ้นเป็นตัวตัววิเคราะห์
หลักทรัพย์
ค่ะ
หลักทรัพย์บางอย่างเป็นตัวตัว
อืม ครับ
ค่ะก็ซี
เนาะ ซีพี เอคือคนที่
พี เอ ดูแลงบ
เซ็นงบ
การเงิน
ตรวจสอบงบการเงิน
อ่าของบริษัทให้ถูกต้องตามหลักบัญชีของประเทศไทย
ครับ
อืมนะคะก็ได้รู้ถึงความแตกต่างอย่างละเอียดแล้ว
ครับผม
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งเลยอันเนี้ยฮิตสุดๆพลอยได้ยินบ่อยที่สุดเลยนะคะ
ครับ
อืม
คือ
คือคำว่า possible ค่ะ
<laughs>
อ่า possible แปลว่าเป็นไปได้อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
อืม
อืม
มันมีนัยยะหรือว่ามีความสามารถอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
possible ครับผมจริงๆคำว่า possible มันไม่ใช่เป็นไปได้อย่างเดียวเนาะบริษัทเราคือ
ค่ะ
เป็นไปได้หลายอย่าง
possible
อ๋อคือเป็นบริษัทเราใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันคือเป็น
<laughs>
อ๋อ
อย่างแรกเลยคือมันคือบริษัทเรา
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
นะครับผมเออก็คือ
อยู่โยงเข้ามานะครับ
เออคือเพราะเพราะที่ตั้งชื่อเนี่ยคือเพราะว่าเพราะเราเป็นคือความเป็นไปได้ของคุณ
ครับ
อ๋อ
อ่า
อ่านะครับผมก็คือเราเนี่ยคือเราคือความเป็นไปได้ทางการเงินของคุณนั่นเองนะครับผมก็คือเราอย่างที่เราบอกเลยคือเราเป็นนักวางแผนการเงินเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
จะทำให้เรื่องการเงินของคุณเนี่ยเป็นไปได้แล้วก็ถึงเป้าหมาย
อืม
อืม
นะครับผมอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งการลงทุนการจัดการความเสี่ยงในทุกๆด้านนะครับของ
ค่ะ
ครับ
การวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเราจะจัดการแล้วเราก็จะทำให้
อืม
make it possible นะครับ
อ
อ่า
อืม่
าเรียกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย
ถูกต้องใช่
ครับ
ใช่ไหมคะเหมือนแฮชแท็กของเราว่าการเงินเป็นเรื่องกล้วยๆให้
ครับอืม
possible ช่วยดูแล
ถูกต้องใช่
อ่าครับ
นะคะอ่า
ครับอืม
นะคะแล้วก็หรือว่าคนไหนหรือว่าท่านไหนนักลงทุนหรือว่าคนสนใจเรื่องการเงินนะคะอยากมีแผนการเงินเป็นของตัวเองอยากเรียนรู้ด้วยนะคะแล้วก็อยากอัปเดตแต่ว่าเรียนรู้แบบไม่น่าเบื่อนะคะ
อืม
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ บริษัทของเรานะคะ
อืม
ก็จะมีอีก mission หนึ่ง เพราะว่าอันนี้จะเป็น Mission Impossible Live นะคะ ที่จะเป็น
อ่า
อ่า
ไลฟ์พุธเว้นพุธผ่านทาง Facebook
ถูกต้อง ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าเราจะมีอีกอันนึงคือ Mission Impossible ที่เป็นสัมมนานะคะ
อ่าเจอตัวเป็นเลย
ใช
อืม่
ชื่อหัวข้อว่า How to Train Your Money นะคะ
อืม
อ่า
อ่า ก็จะสอนแบบว่าเป็นมิติใหม่ของการสัมมนาคือแบบ Edutainment อ่าให้พี่ทัศน์อธิบายเพิ่มนิด
อ่า
อืม
นึงดีกว่าว่า Edutainment มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงคะ
ครับ Edutainment นี่เป็นคำสมาสนธิเนาะเนาะมันเกิดจากคำว่า
อ่า
education บวก entertainment
ค่ะ อืม
เนาะมันหมายความว่าเราเนี่ยนอกจากเรียนอย่างเดียวเราจะได้ความสนุกไปด้วย
ค่ะ อ่า
เพราะเราดีไซน์สัมมนาเนี่ยครับให้เป็นกิจกรรม
ค่ะ
base เป็นกิจกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั้นนะครับการเรียนอย่างเงี้ยเราผมเชื่อนะครับว่าการเรียน
อืม
หรือสัมมนาที่ผ่านมาที่หลายคนอาจจะเจอเนี่ยอาจจะเป็นการนั่งฟังอย่างเดียว
เลคเชอร์อะไรอย่างงี้ป่ะอืม
บางทีมันอาจจะเบื่อเนาะหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าเราอ่ะได้อะไรจากสัมมนาเนี่ยแค่นิดเดียวเองเสียตังค์ไปตั้งเยอะน่ะเนาะแต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าเราอ่ะดีไซน์เพื่อให้เป็นกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมอ่ะผมเชื่อว่ามันจำได้ดีกว่า
ใช่ อืม
เราเข้าใจได้ดีกว่าเราจำลองเหตุการณ์ในชีวิตของคุณเข้ามาอยู่ในเกมเข้ามาอยู่ในกิจกรรมบางอย่างซึ่งคุณสามารถผิดพลาดในเกมนี้ได้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยง
อืม ใช่
เราเชื่อว่าเมื่อคุณออกไปใช้ชีวิตจริงคุณจะไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก
ถูกต้อง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหลักเลยครับที่เราทำสัมมนาอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ทุกคนจะได้แผนการเงินของตัวเองด้วยนะครับ
อืม
อืม
ได้แผนการเงินของตัวเองได้วางแผนเองจริงๆของตัวเองว่าวางแผนยังไง
อืม
เนาะแล้วเราก็สามารถทำให้คุณช่วยบรรลุเป้าหมายได้ทางการเงินของตัวเอง
ใช่ครับ คือเราจะได้ทำกันจริงๆในห้องเลยปฏิบัติจริงเลยนะครับรู้กันเลยว่า
ใช่แล้วทำด้วยกัน
แบบนี้ถูกแบบนี้ผิดโดยที่หลังออกไปเนี่ยจะได้เอาไปใช้แบบจริงเลยนะครับผมอืม
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ ก็มาจำลองชวนเพื่อนๆมาจำลองใช้ชีวิตจริงในคลาส
อ่า ใช่
ครับ
สัมมนาของเราก่อนที่ต้องไปเผชิญชีวิตจริงๆเองข้าง
ใช่ครับ อ่าถูกต้อง
อ่า
นอก
อืม
นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
จะมีจัดสัมมนาที่บริษัทของเราเต็ม
เต็มวันนะครับ
ทั้งวัน
วันนะคะความรู้แน่นๆแบบไม่มีกัก
ครับผม อืม
ใช่แล้ว
เพราะว่าพี่ๆ ซี เอฟ พี เรียนร่ำเรียนกันมา สาม ปีนะคะ จะมาถ่ายทอดผ่าน
เพื่อวันนี้วันเดียว
ใช่เพื่อวันนี้วันเดียวเลย ถ่ายทอดเต็มวันให้กับแฟนๆ
<laughs> อืม ครับ
แล้วก็นักลงทุนทุกคนนะคะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อมาใน inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าไปดูตัวอย่าง
ครับผม
teaser สัมมนาของเรานะคะ ได้ที่ pin post
อ่าถูก
อ่า
อ่า
ต้อง
เดี๋ยวจะพิมพ์เอาไว้
คอย pin pin เอาไว้นะคะ ไปย้อนดูได้นะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่คาดหวังนะคะ แล้วก็
อืม
การสัมมนาของเราเป็นลักษณะไหน
อ่า
ใช่
นะคะ
ถูกต้องครับ
ครับ อ่านอกจากนี้นะครับอ่าตอนนี้เรา
ค่ะ
อี พี หกแล้วเนาะอี
ใช่ใช่
พี หนึ่งถึงห้า ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับหรือดูไม่ครบกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้เช่นกันนะครับ
อืม ใช่นะคะ ในคอมเมนต์นะ
ใช่
อืม
คะไปไล่ดูกันได้เลย
เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้
ครับผม
เผื่อใครมีคำถามอะไรสำหรับ อี พี ก่อนๆก็ inbox ถามมาได้นะครับเผื่อเราจะได้เอามาตอบให้ใน
อืม ใช่ใช่
question bucket ครั้งหน้า
ใช่
อืม
เนาะ
นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้
ครับ
เราจะลาไปก่อน แต่จะขอฝากพลอยขอฝากขอขายของอีกนิดนึง
จัดไป
วันพุธเว้นพุธใช่ไหมคะ พุธหน้านะคะ MissionInPOSSIBLE Live นะคะ ว่าเราจะมีอะไรเดี๋ยวเราพุธหน้าหน้าใช่
อ่าพุธหน้าหน้า พุธต้นเดือนอ่า
เดี๋ยวเรามาเจอกันมาติดตามกันอีกทีนึงดีกว่าว่า
อืม
ครับ
เราจะมาในหัวข้ออะไร แล้วก็กับพี่ๆ
ครับ
ซี เอฟ พี จะมีใครหล่อกว่าสองคนนี้มาเพิ่มอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
โอ้ยมันน่ะ
บ้ามันจะมีเหรอไม่ไม่ไม่มีอ่ะเออครับ
<laughs> ไม่มีแล้วใช่ไหมคะโอเค งั้นวันนี้เราสามคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
บ๊ายบาย